เราไม่มีคน
รอคนรอคน
วันที่ฉันสวัสดีค่ะ
อย่างสูงเลย
ได้พบเธอ ถูกสิ ฮัลโหลไม่มีคนดูเลย ก็ วันนี้ก็ไลฟ์แบบไม่ได้นัดหมายชีแบ้เพราะว่าเรามาเจอกับน้องสาวคนหนึ่งที่เรา มีคนดูหนึ่งคนแล้ว สวัสดีค่ะ
ว้าว
Hi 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 hi
มีคนดูตั้งหนึ่งคนนะดีใจจัง
10 แล้วจ้ะ ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะมานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่นะคะ คนนี้ไม่ใช่นะคะมันเริ่มเนาะ
จะอ้วนไหมเนี่ย
มานั่งนี่
มานี่มัน
ไม่เป็นไรพี่ ฮ่าสวัสดีเคสวัสดีแฟนคลับก่อนเคสวัสดีแฟนคลับทำตัวดีๆเลยโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่มันกดหัว
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะจักรจันทร์ค่ะ
จักรจันทร์อะไรคะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ศิลปศร
ก็ไม่ได้เจอนานแล้วคิดถึงน้องมากเลยกว่าน้องจะมีเวลามาหาเพื่อนเนาะใช่ไหม
เพราะว่าพี่เอมเนี่ยไม่มีเวลาให้น้องมัวแต่ทำงาน มันน่าน้อยนัก
น้องจันมีแฟนยังคะ
นักแล ฮะ
มีแฟนยังคะ ไม่เจอกันนมนานเนาะ
มีแฟนคลับเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
มีใครคิดถึงเอมจันบ้างไหม
ทำไมมีแต่มีคนสวัสดีค่ะพี่เอมเขาเห็นหนูไหมเนี่ย
มีใครคิดถึงจันบ้างเปล่าไหนถามดิ
แจนเองจำได้ไหม
เออ จันคิดถึง
อ้ายมีคนคิดมีโอ้มีชื่อหนูหรือว่ามันขึ้นเพิ่งขึ้นน่ะ
เห็นปะ เกลียดตรง อันนี้คือ
อ้าว
ดูแบบดูไงดูตัวเองอันเนี้ยจะได้เห็นว่ามีคอมเมนต์อะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อมันเพิ่งมันมาทีหลัง
อ๋อ
อ่ะแล้วก็คุยกับเขาอะ
อ่ะทักทาย เด็กทักทาย
ทักทายสิ
จันเสียงสูงไป
พี่ตอง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เออสวยสวยเนี่ย
สวยสวยสวย
ในกล้องอะสวยตัวจริงอะเฉยๆ
เดี๋ยว เอมจันสวัสดีน้องจันพี่นุ่งเอมเอมจัน
เนี่ยเอาของพี่ตองเอาของพี่ตองเป็น
ใช่จักรจันทร์อาคำสิริหรือเปล่าอะคะ
สวยจังเลยอืมมีความสวย
มีคนดูแล้วเห็นไหมเนี่ยพูดไปเลย
เอ๊ะพูดอะไร
ชีวิตเป็นไงบ้างอะตอนเนี้ย
ก็ดีค่ะ ชีวิตหายวุ่นวายเพราะว่าหลังจากที่ไม่เจอพี่เอม
นี่ไงไม่เจอกันเดือนหนึ่งได้อะล่าสุดที่เจอน้อง
เดือนกว่า
ล่าสุดที่เจอกันคือเอฟ
อะไรนะ
คอนคู่จิ้น
ละครคู่จิ้นประเด็นคือก็ไม่ได้คุยอะไรมากมายนะ
เออ
เออพี่เอ็มทำงาน
ทำรายการมีคนถาม
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยไลฟ์อยู่
ก็จริงๆแล้วจะชวนน้องไปเที่ยวเล่นต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าน้อง ไปหาคนสำคัญ
คนสำคัญอะไรเขาไปคุยงานนานๆทีน้องจะได้ไปคุยงานกับเขาเนี่ยต้องดีใจกับน้อง
อ๋อโอเค อยู่กับใครบ้างเหรอคะตอนนี้อยู่กับพี่ใบตองนะคะ
แล้วก็เพื่อนจันอีกหนึ่งคน
แล้วก็เพื่อนน้องจันอีกหนึ่งคน
แล้วพี่เวทมาละ
จันหน้าสด
อ๋อพี่เวทกำลังมาแล
พี่ตูนทีม้ปวีนะตูนช่องเจ็ด
ว โอ้ยตายแล้วมีดารามาหา <laughs> พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตูนอันนี้เอม
เอมเองค่ะ
อันนี้จักรจันทร์
จัน
น่า
อัน
ค่ะ
รักเนาะ
นี้ติ๊กเป็นผู้จัดการ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สั่งเลย
อ๋อ
เอาพูดต่อคุยไป
อ่า
เนี่ยทักทายแฟนคลับที่คิดถึงจันมากเลย
อ๋อนี่
สั่ง
คิดถึงมากแล้วก็แบบไปเล่นโทรศัพท์คนเดียว
นี่ จันพาพี่เอ็มไปจัดทอล์กเดี๋ยวนี้
นี่ไง
เออพี่เอ็มจัดไม่เป็นหรอกทุกวันเนี้ยพี่เอ็มไม่มีเวลาว่างขนาดเวลาว่างให้น้องยังไม่มีเลย
ก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ๊ยคันจมูก
จันอยากฟังกุ้มจันกุ้มใจทำไมต้องสวย
พี่เอ็มต้องร้องให้ฟัง
มันก็ไม่ เสียงสูงป่ะเพลงเนี่ย
เสียงสูงด้วย
มาทำอะไรกันก็มานัดเจอเฮฮาตามภาษาพี่น้องค่ะวันนี้เอ็มไม่มีถ่ายละครก็เลยมาได้ค่ะ
นานๆทีนะคะ
จัน
หลังจาก
จานใหญ่เท่าไหร่
จัดทอล์กไหมวันนี้
จัด
จัดนะคะแล้วจันจะจัดทอล์ก
ชามเล็ก 18ชามเล็ก2
น้องเค
น้องเค
แล้วทำไมพี่เอ็มไม่ดูตรงนี้อ่ะ
มาพี่ใส่ตาสั้น
เออ ไม่พอ
เคฟ้องแฟนคลับพี่เอ็มรุนแรงกับจัน
มีความน้อยใจเออมีความน้อยใจ
ไม่เป็นไร
อยากเห็นในนั้นจันอยู่ด้วยกัน
อันนี้กี่มา
อืม
คิดถึงเอมจัด
อ๋อเดี๋ยวกินเยอะเลย
พี่จันสวยทุกวันเลยนี่ขนาดไม่ได้แต่งหน้ายังสวยขนาดเนี้ย
อือหือ
เยี่ยไหม
เกี๊ยวติดคอเลย
เฮ้ยมึงพูดดี
<laughs> ดีไหมเออแปลกเนาะ
จันคือแบบตัดมีความตัดผมหน้าม้านะคะ
ถั่วที่ของ
น่ารักไหม
18ลบ 15
ดูหน้าเด็กลงตั้งเยอะเลยอะ เออเสียงสูง
คำเดียวหมด 18
จะขยี้ทำไมวะ
นะก็เขาพูด
อนุสาวรีย์ไง
เกมน้ำเป็นน้ำอะไรบ้าง
มา
เอ็มเอาน้ำเปล่าได้ค่ะ
เปล่าปะ หรือน้ำอย่างอื่นไหม
ไม่เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำแข็งเปล่าสองแก้ว
อืม เอาที่สั่งเลย
มีอะไรจะถามไหมคะ แต่จะไปแล้วนะ
สั่งดิ
เราแค่พาน้องเรามาทักทาย
เออ
โอ้โหถ้าทุกคนรู้วิธีการจับหัวเนี่ยไม่ใช่แบบเอ็นดูเลยนะจันแกเข้ากล้องไปอย่างเงี้ย
น้ำ
นี่ก็อยากให้ร้องเพลง
เออร้อง
ตูนเข้ากล้องได้ไหม
น้ำมันรวมมีอะไรบ้างครับ
ไม่เอาเขาสวยไป
อ๋อ
โคล่าอย่างเดียว
เขาสวยกว่าเราเยอะไปหน่อย
พี่น้ำไม่มาเหรอจันมา
นี่ก็มั่วอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็
ถามเขาดิ
ไม่รู้รอดูเอาเอง
ชาเขียว
พี่เอ็มตัดหน้ามามั่ง
ไม่น่าเหมาะค่ะเพราะหน้าพี่เอ็มน่าจะไปไกลนะ
เออชาเขียว
เดี๋ยว
แค่นี้ก่อนครับ
ตัดไม่ได้
มีไหม
มีป่ะ
ไม่เข้า
พี่ว่าแก้วมันแบบ
ผมว่า
ไม่มันต้องเอาขึ้นน่ะม้วน
เฮ้ย
อ๋อโทษโทษ
ขึ้น ม้วนนี่แล้ว
เนี่ยพี่กำลังกินเกี๊ยวเนี่ย กินไหม กินแล้ว
กินแล้วเขามาก่อนเรา
เอ้ย
น่ารักดีนะเนี่ย
มีความแบ๊วนะ
น่ารักดี
แต่ไม่ตัดก็ดีแล้ว
ไม่ตัดดีแล้วค่ะ ใช่ป่ะ
ไม่เหมือนพี่เอ็ม
จันโคตรขยันออกกำลังกาย
แต่ไม่ผอมสักทีอะ
ดูใคร
ผอมลงน้องผอมลงอะค่ะ confirm นายทำหน้าตอบ
ต่อไปอ่ะ
แรก
เนี่ยดูอ่ะน่าจะเล็กเท่าพี่เอ็มแล้วอ่ะ
เล่นหนังเล่นหนัง
เดี๋ยวลองอยู่
เล่นหนังที่หน้ามา
ลองพี่เอ็มมาให้นั่งให้เท่ากัน
สีขาวยาวๆมา
ให้เราจัด เห็นไหม
หน้าเท่ากันเลยอ่ะ
แต่พี่เอ็มสวยกว่าเพราะวันนี้พี่เอ็มแต่ง
ใครชอบเพลงนี้ปะเธอชอบเพลงนี้
กับคนดีๆ
ใช่ 50 บาทแรก
มาเจอ
วันนี้วิ่งหรือเปล่า
ใช่แลกได้ทั้งร้าน
วิ่งหรือเปล่า
วันนี้ไม่ได้ไปวิ่งเพราะมาเจอพี่เอ็มไง
แต่ไม่รู้ต้องกินเป็นหมื่นอ่ะกว่าจะได้ฮะ
อ๋อเอ็มจะทำผมทรงนี้ไปดูไอเนี่ยหนังเอ้ยไปดูไหม Suicide Squad
ถ้าได้บัตรก็ไป
ไม่แพงขนาดนั้นนะครับ
เดี๋ยว
เริ่มต้นที่ 30-50 แป้งมั้ง
ผมแกะไงผมแกะ
มันคือหนังอะไรเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
50 บาทถึงให้
เอ้ยวันจันทร์ใช่ปะวะหนังอะ
เออ
วันพุธ
วันพุธเหรอเออใช่วันพุธใช่ปะหนังอะ
น่ารักดี
วันพุธไง Suicide Squad
ไปปะ
ไป
ไปปะ
น่าจะไป
ถามนี่
ไปถ่ายรูปให้หน่อย
แหละไป
ถามนี่
ไปถ่ายรูปให้หน่อย
ไป
ไปไหน
เอ้ย
ทำไมเราไปอ่ะเราไปที่ไหนอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โทรศัพท์มาหน่อยดิ
คนละงานป่ะ
จะเปิดรูปให้ดู
งานมันมีหลายที่นะ
ไปไหนพารากอน
พารากอนป่ะ 14
พารากอน
อ่ะเอาไหน
วันที่3
โอเคงั้นเราไม่ไปแล้ว
ฮะ
เรียนไป
หานี่เน็ต พารากอนไม่ใช่หรอไปดูป่ะ
เออ
พารากอน
น่าจะไปแหละ
ต้อง confirm ก่อนเลยรีบโทรไป
เออ
เดี๋ยวให้ดู
ไม่ต้องเดี๋ยวดิโทรเลย
โทรไม่ได้เพราะว่าเปิดเน็ตอยู่
อะไรเนี่ยพี่จันพาพี่เอ็มไปออกกำลังกายด้วยนะคะพี่เอ็มอยู่กับใครบ้างคะพี่เอ็มอยู่กับใครบ้างคะให้พี่เอ็มตอบเอง
อะไรนะ พี่เอ็มอยู่กับพี่ใบตอง
สีด้วย
แล้วก็แบบ
บกแคสแมกกาซีน
เยอะมาก
ลูกพี่ต้องสีชมพู
แล้วก็พี่เวทนะคะแฟนพี่ใบตองแล้วก็เพื่อนน้องกระจัด
ครับ
แล้วก็
ไม่ต้องเข้ามา
ต้องเข้ามาน่ากลัว
น่ารักจัง คิดถึงเสียงสูงมาก
คิดถึงเลยนะเกลียด
เสียงสูงมาก
นี่ไงเราเทียบหน้าว่าหน้าได้ไหมก่อนเราจะทำทรงนี้ ทำไมขำอะไรอ่ะ
ก็ดีนะอยากดูมั่งอ่ะ
ให้คุณผู้ชมดู นี่ไงเรื่องนี้ไง
นี่นะคะ มีความอยากทำผมทรงนี้ไปดูอ่ะ
นี่ ได้ปะ พอได้ปะไม่ได้หรอไม่ผ่านนะ
ทรง
โอเคงั้นไม่ทำ
ผมอ่านได้แต่หน้าไม่น่า
ถ้าเอ็มทำเงี้ยพี่เวทก็ไม่ถ่ายอ่ะโอเคปะ
เฮ้ย อาจจะน่ารักก็ได้นะเป็นกิมมิคคอนเซ็ปต์เพลงต่อไป
น่าดูอ่ะ เออแต่ก็อยาก
ไปดิไปดูดิ
ไม่มีบัตร
มีบัตร
ใช่เหรอ
นี่ดูด้วยว่านี่ใคร
นี่ใครใบตองไง
นี่ใครนี่เอมเอง
ใช่หรอ
นี่เอมเอง
เอ็มทำรายการหนังไง
จะทำจริงไหมพี่เอ็มจะทำ
เอ็
เออ
มทำรายการหนัง
จันต้องดูด้วยนี่ใครสาธิดานะต้องรู้จักไหม
สวัสดีค่ะขอบัตรหน่อย
ได้ค่ะ เอ็มทำรายการหนังเอ็มก็มีเอ็มก็ขอได้ เอ้าก็ทำรายการหนัง
ทำรายการหนังนี่คือมันคือหนังลงด้วยใช่ไหม
หนังแผ่นมั้ง
หนังแผ่นหนังโป๊
ทำรายการหนังแผ่น
ไม่ก็นึกว่าไปแต่ต่างประเทศไง
อ๋อไม่ทำที่ไทยด้วย
ไม่จริงๆมันเป็นหนังกลางแปลงแล้วไปพากย์เอง
เดี๋ยว What the hell
นึกภาพพี่เอ็มเป็นภาพหนังกลางแปลง
อ่ะลาคนดูไปละละ
ออกไปรูปฝันอื่นแล้ว ถ้านานมากไม่อยู่แล้ว
แต่อย่าแต่งหน้าเหมือนเขาเลยนะคะกลัว
ออมจะน่ารักเออ
มีอะไรจะเดี๋ยวเราจะไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเล่นกันเนาะ ต่างก็ต้องไปทำธุระ
ใช่เขามาเที่ยวเล่น
จันไม่มีผลงานเลยเหรอ
เป็นคำถามที่แรงดี
กำลังอยู่ในช่วงการผลิตอยู่ค่ะ
เออ ของดีต้องรอค่ะ รอนานหน่อย อะไรนะนานเท่าไหร่ก็รอนาน
เริ่มเลย
ใช่แต่ว่าใครที่อยากจะติดตาม ใน ทอของจันได้นะคะ
เออ
เพลงสวัสดีวันนี้เราสวัสดีก่อนค่ะ เอาหอมดิ ขนลุก
เอามาลองดูก่อน
ไม่ชินเลยค่ะผู้หญิงหอมแก้มไม่ชิน
หอมมากหอมมาก
ปกติที่ทำแบบนี้ห้างนะเมื่อก่อนไม่เคยทำแบบ
งานลุกงานลุก
บาย รับเดี๋ยวเรารับเอง